เอาแล้วนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับ เราไปหลง ลบ default ออกจาก Google นะครับ หรือแบบว่าเข้าไปแล้วไม่มี Google ให้ขึ้นนะครับ เนี่ย จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยขึ้นเป็นเนี่ยเครื่องหมายแบบนี้นะครับสีม่วงๆเนี่ยขึ้น default ไม่มี Google อะไรขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับ วิธีแก้นะครับ เราก็ จะมาที่ นี่นะครับ เราขยายจอแป๊บนึงนะนี่แล้วให้เรามาที่ไข่ จุด3จุดนี้นะครับ กดคลิกเข้าไป แล้วก็มาที่ setting นะครับ พอ setting ปุ๊บเราก็เลื่อนลงมานะครับ สำหรับของ Windows 10 นะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูนะ เนี่ย มันจะมีครับนี่นะครับใน default ตัวเนี้ยครับ ให้เราคลิกปุ๊บ นะครับ มันจะมีคำว่า Google นะครับ ให้เราตั้งเป็น Google เหมือนเดิม อันนี้คือวิธีที่1นะครับนี่ ตั้งเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ด้านนอก หรือว่าถ้ายัง ไม่หายนะครับ เพื่อนๆก็ นี่ครับ คลิกเข้ามาดูข้างในนี้ครับ เนี่ยมันจะมีเนี่ยขึ้น default นะครับ เพราะว่าเราไปกดเผลอการตั้งค่าตัวนี้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เวลาเราเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเนี่ยครับ ดูนะ เนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ วิธีแก้ก็ที่ผมเคยบอกไปนะ เนี่ย เราก็มาเปลี่ยนตัวนี้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เนี่ย ลองดูนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะมาละ ให้เราพิมพ์ได้ตามปกติ เห็นไหมครับ พิมพ์ได้ตามปกตินะ เนี่ย เนี่ยก็ วิธีการทำแบบ เบื้องต้น แล้วก็ออก ไปกดข้างในดูข้างในปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนข้างนอก หรือว่าเปลี่ยนข้างนอกก็ได้ ถ้าเปลี่ยนข้างนอกก็จะไว แล้วก็ง่ายกว่าด้วยนะครับ เนี่ย ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยได้ลง YouTube สักเท่าไหร่ ก็ตามนี้เนาะ ได้แล้วนะครับเนี่ย แล้วก็มาพิมพ์อะไรได้เหมือนเดิม โอเค ผมขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ